คุณครูที่เขาออกมาแล้วเขาก็มาทำอาหารถวายพระเขาบอกอ่ะเดี๋ยวก็ขอเบอร์แล้วบอกว่า โทรบอกเพกหน่อยนะแล้วโทรหลังเนี้ยก็ติดต่อกันได้ว่าพระอาจารย์มา ขึ้นเลยค่ะขึ้นไปกับแม่เพื่อนกับเพื่อนสามคนพอไปถึงพี่เขาก็เอาอาหารให้ปกติเนี่ยเขาจะต้องแบบ กุลีกุจอที่จะไปถวายด้วยกันเพื่อเอาบุญใช่ไหมพี่ก็ให้อ่ะ เพกไปถวายแล้วก็งงๆว่าเอ๊ะพี่ไปด้วยกันสิบอกไม่พระอาจารย์ดุมาก ไม่ไม่อย่างนี้เลยไม่แบบมาสอนตามทุกตามไม่อะไรอย่างนี้ไปถึงเนี่ยอ๋อพระอาจารย์อยู่หลังโบสถ์ท่านก็มีเต็นท์อยู่ที่ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น เอาไปให้แม่บอกมาทำไม หน้าดุนะ ไม่เคยเห็นพระอาจารย์หน้าดุแต่ทำไมเราไม่กลัวเรามีความรู้สึกว่า อินไซต์อ่ะเราไม่ได้มองแต่กายนอกเอาเอาอาหารมาถวายท่านบอก ฉันหาเองได้ไม่ไม่ต้อง แต่เราก็ยังวางไว้ตรงนั้นน่ะแต่ถ้าที่สุดเนี่ยด้วยความเมตตาท่านก็เอาอาหารนี้ทั้งถาดไปให้กับพระรูปอื่นที่ที่อยู่ที่เต็นท์อื่นนะคะ แล้วก็ถามท่านท่านจะบอกถ้าคราวที่แล้วมาพระอาจารย์ก็จะบอกอันนี้คือ action reaction ตรงเนี้ยพระอาจารย์จะบอกว่าเนี่ย image imagine action reaction เอ่อแล้วก็ action คือกระทบตาปุ๊บมันจะ process ข้างในแล้วก็ผล พระอาจารย์บอกเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็จำไว้แล้วก็ถวายประคำพระอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยเราจะชอบหินชอบอะไรอย่างเงี้ยเอามาถวายครูบาอาจารย์บอกเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วไปเอาคืนที่จิตตะนะ เอ่อเสาร์อาทิตย์แรก ของเข้าพรรษาไปเอาเลยนะพอหลังพอวันนี้เข้าพรรษาปุ๊บเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปเลยแล้วก็ไปกับหลานกับเพื่อน เอาไปถวายพระอาจารย์แต่ตอนนั้นเพกเริ่มเป็นไทรอยด์แล้วนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเราเป็นไทรอยด์แล้วก็เป็นแบบ active ด้วยคือผอมแล้วก็หมดแรงเราไม่รู้ว่าทำไมเวลาไปห้องน้ำเรานั่งอย่างนี้จนเป็นห้านาทีนะ ห้านาทีถึงจะแบบลงไปได้แล้วมันก็ในระหว่างนั้นก็ปวดมากเพราะสมัยก่อนเนี่ยไอ้โถเนี่ยมันจะมีเฉพาะห้องคนที่คนข้างหน้านะคนที่ แอนดิที่เป็นพิการหรือคนแก่ เราไม่รู้พอตอนหลังไปเนี่ยน้องสาวเพื่อนที่เขาเป็นพยาบาลเขาบอกเฮ้ยอยู่ไปตรวจแล้วเขาให้ทำอย่างนี้ยื่นมือมามือมันจะสั่นไงคะคนที่เป็นไทรอยด์เนี่ยมันจะ control ไม่ได้มือมันจะสั่น ก็ไปตรวจ เพื่อนก็พาไปตรวจมันให้ตรวจทุกอย่างเลยแต่มันไม่เสียตังค์เราเสียตังค์เสียไปหมื่นกว่าบาทตรวจ chemical ในร่างกายทุกอย่างทั้งมะเร็งทั้งอะไร จุดออกมาว่าคือไทรอยด์ หมอก็ให้ มานัดมารักษา ให้ทางเลือกคือแร่ กินยาผ่าตัด ความที่ด้วยอาชีพเราเนี่ยมันจะคิดมากแล้วคิดมากกว่าคนอื่นก้าวกระโดดมากกว่าคนอื่นเฮ้ยกลืนแร่ถ้ามันหายก่อนที่จะนั่นเฮ้ยแร่มันเข้าไปอยู่ในร่างกายเฮ้ยแร่นี่มันเป็นเรเดียมเป็นสารกัมมันตรังสีนะเว้ยไม่เอานี่ก็กินยาผ่าตัดก็ไม่เอาผ่าตัดรู้ได้ยังไงว่าหาย แล้วเราก็ยังไม่รู้โรคนี้เป็นยังไง คือเราเคยรู้แต่ว่าคนอื่นเป็นก็กินยา ในระหว่างนั้นได้เคยปฏิบัติกับพระอาจารย์แล้วนะคะ แล้วก็กินยาก็ถ้าใครเป็นจะเห็นว่าไอ้ยาเม็ดเล็กๆสีขาวอะ หมอก็จะให้กินตอนนั้นคือกินทุกวัน ทุกมื้อ แล้วก็ ต่อมาก็จะลดลดลดพอตอนหลังเฮ้ย เนี่ยฟังอย่างเงี้ย เอ๊ะมหาภูตรูปในร่างกายถ้ามันสมดุลไอ้ไทรอยด์นี่เป็นความผิดปกติของต่อมมันต้องเป็นปกติสิ หยุดกิน แต่เพกเนี่ยเป็นคนเหมือนผู้ชายนะถ้าตัดแล้วคือตัดเลย ถ้าหันหลังแล้วจะไม่นั่นเลย พูดก็แบบพูดกวนตีนน่ะพูดพูดอย่างเงี้ยคือ ไม่กินเมื่อไม่กินเนี่ยบอกหมอไม่ได้หมอเขาอีโก้นะแต่บอกพยาบาลที่อยู่กับหมอบอกเพกเลิกกินยาแล้วนะแต่จะมาตรวจเลือดตลอดที่หมอสั่งหมอก็จะถามว่าเอออาการดีขึ้นลดยานะจากไอ้ที่เคยเนี้ยก็กินเป็นเว้นเว้นจากนั้นก็มากินเป็นครึ่งเม็ดแล้วเว้นวันอะไรเงี้ยหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน หมอบอกว่าต่อไปมาปีเว้นปีตอนนี้ไม่ได้ไปแล้ว คือไปก็คือตรวจเลือดแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆพอวันที่สุดท้ายที่หมอบอกว่าเนี่ยเป็นสองปีครั้งหรือสามปีครั้งก็ได้มาตรวจดูอีกทีบอกเขาเลยค่ะบอกคุณหมอคะเพกเลิกกินยามาตั้งนานแล้วแล้วเล่าให้เขาฟังว่าเราทำยังไงเขาก็ถามแต่ถามเนี่ยเขาก็คืออยากรู้แต่เขาไม่ได้ใส่ใจมากถ้าใส่ใจมากเขาต้องตามเรามาปฏิบัติ นี่คือไทรอยด์ถัดมาคือนิ้วล็อก นิ้วเนี่ยแปลกนะถ้ามันล็อกนิดนึงเดี๋ยวมันจะเป็นอีกนิ้วนึงตึ๊ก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  แล้วทุกคนก็จะไปผ่าตัดเอ็นหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่เราใช้วิธีอธิษฐาน เวลาอธิษฐานง่ายๆบางคนบอกให้ภาพเป็นยังไง เอาที่เราหายอะถ้าเห็นแบบนี้ก็คือเห็นหายแต่ถ้ายังไม่นั่นอะไรเนี่ย ให้เรามีความรู้สึก เดินปกติ ทำอะไรได้ปกติของเราให้เห็นภาพตรงนั้น นั่นคือภาพสุดท้ายถูกไหมคะที่พระอาจารย์บอกให้เห็นภาพสุดท้าย ก็คือเราทำงานได้ของ อวัยวะที่เราควรจะทำนี่คือสองเรื่องหลักที่เพกหายแล้วต่อต่อมาก็คือ มีอยู่วันหนึ่งแล้วเราก็เดินถ้าพี่เขาเนี่ยเนี่ยที่กำลังเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะเคยเห็นเพราะไปปฏิบัติที่จิตตะเราจะเดินเหมือนคนแบบ เหมือนคนที่มันมีปัญหาที่ขาแล้วมันก็โยนตัวค่ะจำไว้เลยว่าให้สังเกตร่างกายดีๆพอเวลาเป็นอะไรเนี่ยแก้ แก้ให้มันถูกตำแหน่งที่ถูกต้องของร่างกายอย่าไปฝืนพอฝืนเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะสร้างใหม่นะคะ มันจะสร้างแล้วมันจะเหมือนกับเราเคยเห็นคนจีนอะไรในเยาวราชชัดเลยนะบางคนแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยคือ เนี่ยต้องแก้ ต้องรู้จักสังเกตตัวเอง ไปหาหมอที่พญาไทสองเขาก็ให้ไปหาหมอกระดูกเอ็กซเรย์เลยค่ะ เอ็กซเรย์มาตรงนี้มันก็จะเห็นฝ้าขาวๆตรงข้อต่อค่ะหมอบอกว่าข้อต่อเสื่อม เราน้ำตาไหลนะนี่คือจิตของ หรือใจของคนที่เวลามีอะไรมากระทบเราไม่เคยเป็นเราเคยเป็นนักกีฬามหาลัยเราเคยอะไรอย่างเงี้ย ร้องไห้แล้วโทรบอกพระอาจารย์พระอาจารย์พูดคำหนึ่งมันเหมือนกับตัดสินเราเลย จิตเกษมหาย ทำอย่างนี้เนี่ยเหมือนเพกแนะนำอย่างนี้แหละทำแต่ทำบ่อยๆเพกเนี่ยคือเป็นตัวที่ เขาเรียก hyper อย่างคือถ้าคิดจะทำอะไรแล้วเพกทำจริงแล้วเพกทำแต่เป็นคนขี้เกียจถ้าขี้เกียจก็คือขี้เกียจหายเหมือนกันคือทั้งจริงบวกและจริงลบด้วยแล้วก็ทำไปแล้ววันหนึ่งเนี่ย เราไม่ได้สังเกตเฮ้ยเราเดินเป็นปกติเอ๊ะทำไมเราเดินเป็นปกติ ไลน์บอกพระอาจารย์เลยพระอาจารย์หนูเดินเป็นปกติแต่ถามว่า เพจเนี่ยคำนวณแล้วเพจมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็คือฐานราก โครงสร้างเพจเองอ่ะคือบางทีเนี่ยเราก็จะมีปัญหาแต่เราไม่เคยคิดว่าตรงนั้นคือปัญหาเราคิดว่าบททดสอบอย่างที่พระอาจารย์บอกเป็นก็ไม่เป็นไรมันหายได้เราก็มั่นใจเพราะเวลาทำงานไปทำงานกลางคืนนะ ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของไทรอยด์ปัจจุบันเพจเข้าทำงานเวลาทำงานคือตีห้าถึงตีหนึ่งแต่เวลาทำจริงๆก็คือประมาณสองทุ่มกว่าสองทุ่มครึ่งแล้วก็ เบรกสุดท้ายที่ออกอากาศก็คือเที่ยงคืนกว่ากว่าจะได้กลับบ้านตีหนึ่งกว่าเป็นอย่างนี้ทุกวันหยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ถามว่าคนทำอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ทำจักจั่นหรืออะไรเนี่ย chemical ในร่างกายคุณเนี่ยไทรอยด์ขึ้นมาปัจจุบันไม่มีนี่แหละคือมหาภูตรูปมันสมดุลไงอีเวนต์แม้แต่ภายนอกอ่ะพระอาจารย์บอกเนี่ย ใครเคยกินไอ้ไอ้ขมขมอ่ะ เรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้นมันเป็นหนามอ่ะเดี๋ยวนึกออกแล้วจะบอกพระอาจารย์บอกเนี่ยครูบาอาจารย์เขาเคยนะถอนมาทั้งรากทั้งโคนเลยล้างๆเสร็จสับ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 เอาไปปั่นปั่นปั่นใส่ที่น้ำนิดนึงคั้นออกมาก็จะเป็นน้ำ ขมพระอาจารย์บอกว่าให้เอาน้ำตาลมาขวดหนึ่งวางไว้แล้วกิน กินเข้าไปมันขมมากนะแต่พออยู่ตั้งลมเนี่ยทุกอย่างอยู่จะไม่ เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นอยู่ พร้อมใจใจเนี่ยมันพร้อมที่จะทำในสิ่งที่เป็นกุศลที่สิ่งที่ครูบาอาจารย์บอกนั่นคือสิ่งที่เป็นกุศลแล้วถูกไหม เดี๋ยวมันเรียกอะไรว่าที่มันแก้หวัดอะที่เขาปลูกไว้แล้วเอาฮะ อะไรนะ ใช่ใช่ฟ้าทลายโจร กินเข้าไปปุ๊บ ตั้งลม กินขมไหมขม สักแต่ว่าขมไง ถ้าคุณไม่ฝึกคุณจะพูดคำนี้ไม่รู้เรื่องหรอกสักแต่ว่าดูสักแต่ว่าสักแต่ว่านี่คุณจะไม่รู้ ก็ขม ก็หายเฮ้ยอยู่ๆไปเฮ้ยมันขึ้นมา ความขมมันขึ้นมาที่โคนลิ้นน่ะก็เลยหยิบน้ำตาลเข้าไปอมกลืนเพื่อที่จะให้มันแบบไปกลบอ่ะจริงๆความขมมันยังอยู่แต่รสน้ำตาลมันหวานกว่านะ ใช่ไหมถ้าในแง่ของความจริงที่เป็นแฟกต์คือเป็นอย่างนี้แต่มันไม่หายขมหรอกก็อยู่อย่างนั้นกินมาสองหรือสามปีที่บ้านเนี่ยจะมีต้นไอเนี่ย ขึ้นเต็มเลยแล้วมันขึ้นเร็วมากนะถ้าไม่ถอนมันน่ะเนี่ยเอาทั้งรากโคนมาสับสับสับ เอาน้ำใส่เอามูลิเนกปั่นปั่นใส่ผ้าขาวบางบีบคั้น เนี่ยแก้วนึงคิดดู ปีแรกพระอาจารย์ทำให้กินแล้วก็ให้คนที่ไปด้วยกันเนี่ยกินกันคน แต่เขาบอกว่า อันเนี้ยมันจะไปช่วยไงมันเป็นยา อาจารย์เคยพูดว่าบอกยุงจะไม่กัดแต่ยุงก็กัดเรานะเพราะว่ามันเป็นมันมันตามด้วยคลื่นความร้อนเราเป็นคนตัวอุ่นไงมันไม่ได้เกี่ยวกับเลือดหรอกลองคนตัวเย็นน่ะ ยุงมันไม่กัดหรอกมันจะมาจากคลื่นความร้อนเห็นที่ดักยุงไหมมันเป็นความร้อนเห็นไหมนั่นแหละนี่คือถ้าเราเรียนรู้พุทธศาสนาแล้วทุกทุกอย่างมันชีวิตประจำวันแล้วเราจะตอบได้เลยเราเห็นอันนี้มันจะลิงก์ลิงก์มันเป็นเรื่องเดียวกันคุณขมวดปมนิดเดียวเองแล้วมันจะเข้าใจมาจากข้างใน วันหนึ่งคุณจะพูดคำนี้เหมือนกับเพจเมื่อก่อนเนี่ยฟังพระอาจารย์ก็ไม่ไม่ตระหนักไม่เข้าใจ แต่ปัจจุบันเนี่ยจะเข้าใจอีเวนต์แม้แต่ เรามองหน้าบางครั้งเรารู้ได้ว่าคนนี้เนี่ยเขาจะพูดอะไรหรือเวลาเขาพูดอะไรมาเนี่ยเราอยากเราจะบอกได้เลยอย่างเมื่อกี้เนี่ยพี่เนตรหากระติก กระติกน้ำโอปอ พี่เนตรหากระติกน้ำโอปอจะอยู่ในเหตุการณ์ แล้วพี่เนตรก็บอกว่าก็หาหาเสร็จเพจพูดขึ้นมาคือมันมาจากใจไงตอบไม่ได้เหมือนกันบอกมันอยู่ในรถ แต่ไม่เชื่อใช่ไหมพี่เนตรบอกพี่เนตรเอามาเนี่ยพี่เนตรเห็นน่ะเห็นมันอยู่ตรงนี้เพจบอกมันอยู่ในรถอ่ะแต่ว่าไม่เชื่อก็เลยเอาหาหากันเสร็จท้ายที่สุดพี่เบนบอกเอากุญแจไปดูแล้วอยู่ในรถจริงๆถามว่าผู้วิเศษหรือไม่ใช่ใจต่างหากคลื่นน่ะ มันส่งมากระทบใจเราไงคะ แล้ว เราพอกระทบใจเนี่ย ปากเราถึงพูดออกมา ไอ้พวกหมอดูต่างๆที่ทำเป็นตอแหลทั้งนั้นนะแต่ถ้าฝึกตอนนี้ต่อไปเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่ามันจะออกมากระทบใจแล้วออกมายังไงยังไงโดยที่เราไม่เราไม่ต้องมาเสแสร้งว่าเป็นหรือไม่เป็นมันจะทันทีเสี้ยววินาทีตึ๊ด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 ถึงเข้าใจพระอาจารย์ไงบางทีพระอาจารย์บอกมันมาฟังตรงเนี้ยฉันเนี่ยคือแบบเพลียเต็มที่หลับนะคือพูดไป มันคืออะไร ในอีกภพภูมิหนึ่งเนี่ยมีจริงอยู่แต่เราไม่รู้ไงแต่เขาสามารถที่จะทำงานได้ คลื่นโทรศัพท์คลื่นวิทยุไม่เห็นมีเลยทำไมมันทำงานได้ล่ะเพียงแต่ตัวรับส่งเพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยเป็นทั้งตัวรับและตัวส่ง ในขณะเดียวกัน เราอย่าคิดว่าเรารับไม่ได้นะเรารับได้อย่างพระอาจารย์เวลาท่านมาพูดเนี่ยท่านเตรียมมาส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยท่านจะมาดูคลื่นจากพวกคุณนั่นแหละจะกระทบกับพระอาจารย์เองว่าคุณสงสัยอะไรพระอาจารย์จะขมวดปมแล้วพูดแล้วมันถึงถูกใจถึงใจทุกคนไงคะ นั้นสรุป ตั้งลม ไปฝึกมาให้เป็นขั้นตอน อย่าข้ามขั้น ไม่ต้องไปถามใคร เมื่อพระอาจารย์บอกแล้วไปทำตามขั้นตอนนั้น เพกโชคดี ถ้าใครมาคราวที่แล้วจำคุณนุได้ไหมคะ คุณนุที่ออกมาพูด เพกไปฝึกแล้วคุณนุก็เป็น ศิษย์ที่ก่อนหน้านั้นปีสองปี แล้วก็อยู่ในห้อง แล้วก็คุณนุบอกคุณเพกเวลาพระอาจารย์สอนอะไรทำไปเลยนะ นั่นแหละเพกถึงบอกทุกคนเวลามาตอนเช้านั่งตั้งลมทำไปเลย พอเราทำไปเลยเนี่ย มันก็จะเกิดผลไง แต่มันเป็นผลที่เหมือนน้ำเดือดอะ เหมือนจิ๊กซอว์อะ มันอาจจะยังไม่เป็นรูปตรงนี้ แต่มันตึ๊ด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  แต่พอทำไปนานๆเข้าภาพมันจะออกมา มันไม่ได้มีใครเก่งไปกว่าใครจำไว้เลย เรานี่แหละคือคนที่เก่งที่สุดในโลก แต่เราจะเริ่มที่จะทำหรือยัง แล้วเพียรทำด้วย ไม่ว่าทำแต่ปาก แล้วฟังที่พระอาจารย์แล้วก็ไปพูด และอีกอย่างหนึ่งที่เพกจะบอกให้ฟังคือ อันนี้จะเกิดขึ้นในใจทุกคน เรียนมาจากครูบาอาจารย์หมดทุกคน ให้มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์นั้นๆ แต่ไม่จำเป็น เพราะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราปฏิบัติมาตามนั้นแล้ว เรายังไม่เกิดผล มันมีความรู้สึกเหมือนเป็นสุข แล้วเที่ยวมาชี้ชวนกันไปปฏิบัติสิไป และท้ายที่สุดกลับมาอีหลอบเดิม นินทาเหมือนเดิม โกรธเหมือนเดิม ช่างเมาอะไรอย่างเงี้ย คือไปเที่ยวส่อแสหา หาเรื่องคนอื่นมาเที่ยวพูด ไม่เห็นเอามา นี่วันนี้ฉันน่ะทะเลาะกัน คือไม่พูดอะ ความผิดของตัวเองปิดไว้ หรือถ้าพูดก็แพมๆที่สิ่งทำให้รู้สึกแบบ ไม่ ไม่ ไม่ให้เขาเบลมตัวเรา แต่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นผล แล้วเราค่อยเขาให้กลับมาหาเหตุ ซึ่งมันทำไม่ได้ ถ้าเปรียบเปรยกับที่ที่เราเคย เคยไปศึกษา มันเป็นผลแล้วให้กลับมาหา มันทำไม่ได้ แต่ของพระอาจารย์เนี่ยสอนตั้งแต่เหตุ แล้วให้เกิดผล ผลบางอย่างเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอามันก็เกิดขึ้นเหมือนกับที่เพกบอกว่าเมื่อตั้งลมจนเสถียรจนเป็นปกติแล้วเนี่ยมหาภูตรูปในร่างกายเนี่ย มันสมดุลเอง โรคมันก็จะไม่เป็น ทีนี้ถ้าสมมุติว่าด้วยหนี้กรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ฝึกแบบพระอาจารย์ คือเข้าไปตรงนี้ปฐวี แล้วก็มาถึงจุดที่ตัวเองเป็น ถ้าตัวเองเป็นตรงนี้ รู้สึกขัดขัดเลยเลยเข้ามาดูไปเปิดใน Google อะไรก็ได้ YouTube เป็น Anatomy เดี๋ยวนี้สบายมากเลย แล้วก็ฐานตรงไหนที่มันไปตรงกับอวัยวะตรงไหนฐานก็เอาขึ้นมาตรงฐานนั้น เอ่อ เอ่อ ตรงนี้ก่อนแล้วก็มาตรงนี้ที่ที่เป็นอยู่ก่อน แล้วก็เหมือนกับมันหมุนอยู่อะพลังที่เราตรงเนี้ยขึ้นมามันหมุนอยู่ แล้วก็เอาลงไป ถ้าเป็น ถ้าเป็นอะไรก็ตามที่ใต้เอวเนี่ยให้ลงไปทางข้างล่าง แต่ถ้าเหนือเอวขึ้นมา แค่นี้ นั่นแหละ พระอาจารย์สอนนี่ จุดที่เป็นจุดสตาร์ท ของที่ตรงใจอ่ะ แล้วมันสร้างพลังขับเคลื่อนได้ทุกอย่างให้ ไม่ใช่สอนแต่ภพภูมินี้อ่ะ เคยมีใครสอนในภพภูมิหน้าด้วยไหมที่เป็น saving อ่ะ ถึงคุณไม่ saving ถ้าคุณปฏิบัติอย่างเงี้ย คุณเป็นเศรษฐี พร้อมทั้ง อธิบายให้รู้ว่าคุณสร้างรหัส เอ ที เอ็ม ที่จะเบิกมายังไง แต่ขึ้นอยู่กับคุณทำไหม ถ้าคุณไม่ทำ คุณก็ทำไม่ได้ คนที่มาหลังคุณก็ทำได้ เห็นผล แต่คุณจะอันเนี้ย ท้อซะก่อน เหมือนน้ำกำลังจะเดือด แล้วก็กลับมาเรียนใหม่ อะไรเงี้ย เป็นอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็กลายเป็นศิษย์ที่แบบประกาศเป็นศิษย์พระอาจารย์ แล้วได้ประโยชน์ประโยชน์อะไร ตัวเองก็ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรติดตามไปจากภพภูมิหน้า ครูบาอาจารย์ก็ ใช่ป่ะ ก็เอ๊ะ เนี่ยไม่เห็นทำได้เลย แล้วก็โม้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องโม้กับใคร ทำให้ได้ให้เห็นผล ไม่ต้องไปบอกใคร ไม่ว่าลูกหรือคนข้างๆ สามีภรรยาหรือญาติ เมื่อคุณทำได้ คุณมั่นใจแล้วคุณประกาศ ประกาศเป็นเรื่องๆที่ทำได้ ไปตลาดปุ๊บ นั่งกันอยู่ในรถ เดี๋ยวต้องมีที่จอดรถให้เรา ก่อนออกจากบ้านฟ้าครึ้มไปหมดเลย เมื่อฉันออกจากบ้านฝนต้องไม่ตก จะตกเมื่อหลังจากที่ฉันเข้าออฟฟิศแล้ว สิ่งเนี้ยเด็กพม่าที่บ้านเนี่ยจะเห็นว่าพี่เพกฝนจะตกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยบอก เราก็ประกาศออกมา แต่เขาก็ยังไม่รู้เราก็ เดี๋ยวถ้าพี่ออกจากบ้านฝนต้องหยุด แค่นี้ แล้วก็สองสามครั้งมันก็เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เกิดจากการวิเศษหรอก การที่เราเพียรทำต่างหาก นั้นให้กำลังใจกับทุกคนเพียรทำ และจะช่วยชาติได้ ต่อไปเนี่ย ถ้าคุณทำได้ พระอาจารย์มีวิชาเยอะมาก และท่านก็จะเพิ่มวิชา แล้วก็ไม่ต้องไปบอกว่า อุ๊ย จะไปหาพระอาจารย์ได้ที่ไหน ฉันไม่ต้อง คุณทำของคุณ กระแสอันเนี้ย คลื่นอันเนี้ย มันจะไปกระทบท่านเอง แล้วเดี๋ยวท่านก็จะมาสอนต่อยอดท่านเอง อืม หรือไม่ก็จะเจอ เพื่อน หรือว่าลูกศิษย์คนอื่นๆ หรือแม้แต่รุ่นหลังเราที่เขาทำก้าวหน้า เดี๋ยวเขาจะมาบอกเราเอง ก็ไม่ใช่ต่อไป น้องๆพี่ๆก็อาจจะมาแนะนำเพจก็ได้ว่าเนี่ยทำอย่างนี้สิ ฐานแต่ละฐานรู้ไหมว่า มันใช้ประโยชน์เยอะมาก อิทธิฤทธิ์ต่างๆ การหายตัวการไม่เสร็จอะไร ฐานพวกนี้ทำได้หมด เพียงแต่เรายังไม่รู้จัก พระอาจารย์ก็แผ่ให้เมื่อกี้คาถาเนี่ย คาถาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะ ต้องสแกนเร็วมาก ถ้าเราพูดต่อไปปุ๊บมันจะปุ๊บหายใจเข้าเนี่ย คาถาตั้งลม คาถา ออกมาค่อยๆพูดออก เบาตรงนี้แหละ นี่แหละคือ เห็นไหมไอ้พวกคาถาคาถาอาคมขมังเวทอ่ะไม่รู้มันเป่าอะไรไม่ได้ดูถูกนะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่สิ่งที่ออกจากปากเราต้องออกจากใจ ออกจากใจที่เป็นมหากุศลด้วยเพราะเราถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาทุกวันทุกเวลานั่งในรถอะ ปากไปเลย นะโมตัสสะ หายใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุกอักษรเวลาอยู่คนเดียวที่เราไม่ต้องไปสวดตามคนอื่นอักขระให้ถูกฐานกรมันจะมันจะเกิดไวเบชั่นต่ออวัยวะต่างๆเนี่ยอย่างถูกต้อง แล้วก็อิมาหังพันเตภควะอัตตภาวังตุมหากังปริจัจฉามิ ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตและภพชาตินี้เป็นพุทธบูชาพูดสามครั้งข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตและภพชาตินี้เป็นพุทธบูชาข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตและภพชาตินี้เป็นพุทธบูชาอย่าถามว่าทำกี่ครั้ง ทำกี่ครั้งก็ได้ที่คุณพร้อมจะทำ ต่อไปเนี่ย ไม่ต้องมาถามว่าสวดมนต์อะไร เมื่อใจคุณพร้อมคุณทำแต่อย่าทำด้วยการบังคับ เพราะใจคุณไม่พร้อมแล้วมันก็จะเกิดปฏิฆะ โดยปริยายที่คุณไม่รู้ตัวนั้นให้เกิดเป็นมหากุศลธรรมแม้แต่บทสวด ให้พรเทวดาบางคนอาจจะยังไม่แต่ต่อไปก็จะนั่นคือยาเทวตาอยู่ในรถหายใจแล้วยาเทวตาสันติวิหารวาสินีเราสวดของเราไป สวดตามฐานกรให้ถูกต้องอักขระรอเรือ ลอลิงอ่ะพูดในชีวิตประจำวันให้ถูก โบราณก็สอนให้ถูกเพราะว่ามันมีประโยชน์กับร่างกายไงคะ แต่เราไม่เคยรู้ที่มาที่ไปว่าพูดรอเรือชัดพูดลอลิงชัดแล้วได้อะไร เราก็ไปตามฝรั่งอ๋อถ้า R ต้องอย่างนี้ถ้า L ต้องอย่างนี้แต่ทำไมภาษาไทยเราไม่สนใจอ่ะพระอาจารย์ยังมีอีกเยอะเรื่อง ชนชาติไทยที่เราภูมิใจมากอย่างหนึ่งที่จะบอกทุกคนไว้ว่าจำไว้เลยว่า วันชาติไทยวันชาติของคนชาติไทย แม้แต่ประเทศไทยตอนนี้ก็คือชนชาติไทยคือวันที่สิบสามเมษายนซึ่งเป็นวันสงกรานต์วันนั้นเราถึงเป็นวันที่มหากุศลเราต้องไปรดน้ำดำหัวกตัญญูกับพ่อแม่ผู้มีพระคุณต่อไปเราไปเห็นไทยที่ไหน มีประเพณีสงกรานต์นั่นคือชนชาติไทยไปยูนานเราก็เจอยูนานก็คือคนไทยเวียดนามก็คือไทยเวียดนี่พระอาจารย์ ให้ความรู้มาลาวก็เป็นไทยไทยส้มไทยอะไรใช่ไหมไทยลื้อไทยทั้งนั้นแต่แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเนี่ยแล้วต่อไปเนี่ยเราจะสนุกมากกับสิ่งที่รอบข้างแล้วถ้าฝึก ต่อไปเรื่อยๆเราสามารถข้ามภพภูมิได้ อยากไปเที่ยวสวนสนุกที่ไหนครูบาอาจารย์รออยู่ตอนนี้เราเจอครูบาอาจารย์ที่มีกายเนื้อคือพระอาจารย์ท่านมาจากภพภูมิไหนเราไม่รู้แต่ต่อไปพระอาจารย์บอกครูบาอาจารย์รอเราอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่ง นั่นแหละ ตั้งลมทำให้เป็นปกติแล้วทุกอย่างเนี่ยโรคภัยมันไม่มีมันเป็นการป้องกันใช่ป่ะเป็นการป้องกันก่อนทำไมเราจะต้องไปรอให้มันเกิดแล้วเราไปที่แต่ละจุด เราไม่เราไม่เป็นอะไรอย่าพูดว่าเป็นอะไรเวลาใครถามเธอเป็นอะไรยิ้มเฉยๆ เราไม่ตอบเพราะเราไม่เป็นอะไร
สาธุ ขอบคุณค่ะ